เนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองยิงกันเลยนะครับ ว่าเราจะยิงเขาเข้าทีเท่าไหร่นะ 4,000 กว่านี่ยิง โอ้ เอาชิบหายเอื้อ
Face in your face.
ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับในเกม Ark Mobile ในโหมด Hardcore ระดับ Brutal วันนี้นะครับก็จะเป็น EP ที่ เฮ้ย ไม่ใช่สิ ในโหมดรูปหมีนะครับ ระดับ Brutal นะฮะวันนี้ก็จะเป็น EP ที่ ทำร้ายความรู้สึกของพี่มากที่สุดแล้วนะครับ EP นี้เนาะก็วันนี้นะครับ พี่มีโปรเจกต์ในอนาคตนั่นก็คือการไปจับเจ้าเมกาโลซอรัสนะครับ นั่นก็คือ สัตว์ล่องหนนั่นเองในถ้ำตรงนู้นนะ แต่ ถ้าเกิดพี่ไปถ้ำนั้นนะครับ อัลฟาของพี่นะครับมันจะหายไปเนาะ ดังนั้นการที่เราจะไม่เสียผลประโยชน์จากการลงถ้ำอันนั้น วันนี้เราก็เลยต้องทำการฆ่าอัลฟาของเรานะครับ เพื่อเอา EXP ของมันมาใช้นั่นเอง พี่ไม่อยากทำแบบนี้เลยเพราะว่าอัลฟามันก็อยู่กับพี่มาแบบ อยู่มานานอะอยู่มาแบบนานมากอะจนแบบพี่เริ่มผูกพันกับมันแล้วนะ พอไม่มีมันแบบนี้กรงของเราก็จะว่างเปล่าเลยเนาะ ก็เป็นอะไรที่ต้องบอกว่าเศร้าเลยนะครับ แต่ก็นะ เพื่อความแบบ ให้เราแบบสามารถดำเนินเกมไปได้ เราก็ต้องฆ่าเขาเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวอนาคตพี่ค่อยไปหาเขาใหม่ก็แล้วกันนะครับ ดังนั้นพี่ก็นะ ต้องจัดการเขาแล้วแหละ โอเคครับ หมดความเศร้ามาเริ่มกันกับสิ่งที่จะเป็นปัจจุบันดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวสิ่งที่เราต้องใช้ในการฆ่าเขาก็คือ อันนี้เป็น เนื้อที่มองเห็นกลางคืนเนาะสิ่งที่เราจะใช้วันนี้ก็คือยาคูณ XP ตัวนี้เนาะถ้วยสีฟ้านี้นะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ บัฟเพิ่ม XP นะ คืออันนี้เลยนะครับ นี่ อันนี้นะครับ 40 Ember เนาะ พี่ลงทุนเลยนะครับ ใช้ 40 Ember นะครับ เพราะว่าเราจะใช้ประโยชน์จากการ ฆ่าเขานะ โอเค พี่จะใช้ EP นะครับในตัวเขาเนาะ มาเพิ่ม EP ให้กับตัวพี่นั่นเอง เอาละน้องปะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็นะ มากำจัดเลยฮะ ตัวแรกที่พี่จะฆ่าก็ ฮ่ขอเป็นใครดีอะ เอาใครก่อนดีน้อง เราจะยิงใครก่อนดี raptor เลยแล้วกันนะ ซึ่ง damage ของปืนพี่อ่ะก็มีความแรงมากๆนะครับเพราะเป็นลูกซองที่มี damage สูงสุดเนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองยิงกันเลยนะครับว่าเราจะยิงเขาเข้าทีเท่าไหร่นะ 4,000 กว่านี่ยิงนัดเดียวนะครับตายดิ้นชักดิ้นชักงออย่างที่น้องๆเห็นเลยนะ อาจจะดูเศร้าหน่อยนะครับแต่ก็ทำไงได้1ดอกก็จัดไปประมาณ5,000 ถึง 5,000 เลยนะฮะ ดูครับ โอเคฮะ ตายเรียงตัวนะครับ โห ต่อไปก็เจ้าคาโน่นะครับคือแบบปืนแรงมากนะฮะ ดูฮะยิงทีหนึ่งนี่พี่บอกเลยว่าสะดุ้ง สะดุ้งนะครับ โอ้โห นี่แน่ damage ค่อนข้างจะแรงมากๆนะฮะ เฮ้ยแต่ยิงคาโน่ไม่ค่อยเข้าอ่ะน้อง เข้าทีละพันเหรอคาโน่เนี่ย ยิงคาโน่ไม่เข้านะฮะ หรือว่าเราต้องยิง ที่ตัวมัน แบบนี้ ว่าน้องคาโน่มันเหนียวว่ะ ยิงคาโน่เข้าทีละพันเองนะครับ ว่าคาโน่เหนียวว่ะ โอ้ยแต่ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าคาโน่นะต่อไปก็ raptor นี่ยิงนิ่มนะ พี่ว่ายิงเข้าง่ายนะ 3,000 ประมาณ 3,000 นะฮะสำหรับ raptor 3,000 4,000 เลยนะ ตายฮะ ตายคากงเลยนะครับ ต่อไปก็ตัวนี้แล้วกัน โอ้โหตัวนี้เลือดเยอะนะฮะ เลือดนี่ 19,000 เลยนะ raptor ตัวนี้นะครับก็ตายเหมือนกันนะฮะ ต่อไปก็พี่ใหญ่ของเรานะครับ เจ้าทีเล็ก อ้าวไอชิปเผง พี่ลืมนะฮะลืมกินยาตัวนี้ช่วยนะครับโอ้โห โอเคไม่เป็นไรฮะกินช้าไปนะครับต่อไปก็พี่ใหญ่แล้วนะ เฮ้ยพี่ยิงพี่ใหญ่เข้าทีละพันเองเหรอ โอเคเดี๋ยวพี่จะขึ้นไปยิงบนหลังคาบ้านนะฮะ น่าจะทำ damage ได้มากกว่านะยิงตรงนี้มัน น่าจะติดกรงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปยิงบนหลังคานะ อุ้ย เฮ้ยมันทำลายบ้านพี่ โอ้ยมันทำลายอะไรแตกกันดังปั้งเลยเมื่อกี้อ่ะ พี่ใหญ่อ๋อพี่ใหญ่ เราจะฆ่าพี่ใหญ่แล้วนะพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่พี่ใหญ่ เลือดเหลือเท่าไหร่พี่ใหญ่ ยังไม่ตายหรออึดมากนะครับพี่ใหญ่เราเนี่ย โอ้โห ค่อนข้างอึดนะครับเจ้าอัลฟานะ โอ้โหยังไม่ตายอีก ยังไม่ตายเหรอ เหนียวมาก โคตรเหนียว นี่ขนาดเรายืนยิงจ่อๆระยะนี้ยังไม่อยากจะตายเลย โคตรอึด แล้วก็ถึกแล้วก็ทน พี่ว่า <laughs> มันอึดมากเลยเนี่ย โอ้โหหรือว่าเรื่องมันเยอะวะ โอ้ย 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 เหลือเท่าไหร่เนี่ยถามจริง 30,000นะฮะเดี๋ยวลองใช้ดาบดู เราจะใช้ดาบ เดี๋ยวพี่เคลียร์ศพแรปเตอร์ก่อน เดี๋ยวมันจะหายไปก่อนนะ โอเค drop อะไรดีๆบ้างเนี่ย crossbow เสื้อ โอเคเอาเสื้อมาเนาะ แล้วก็เนื้อน่องนี่ต้องบอกว่ามีเต็มตัวพี่เลยนะ มาดูของที่ drop นะฮะโอ้โหตัวนี้ไม่ drop อะไรเลย เฮ้ยตัวนี้ drop pickaxe สีฟ้านะครับก็โอเคอยู่นะ ส่วนตัวนี้ก็ drop ขวานนะฮะแล้วก็รองเท้าบูทเนาะเอามานะครับรองเท้าบูท ส่วนหมวกเราก็ไม่เอานะฮะ แล้วก็เจ้าโอ้ย เอาชิบหายเอื้อ อุ้ยไอ้บ้าเอ้ย เข้าไปเก็บศพคาโน่นิดเดียวแล้วกัดพี่ตายเลย โอ้ยเจ้าอัลฟา มันก็โหดเกิน พี่จะฟันหน้ามันแล้วนะครับเนี่ยมันโหดไป มา ขอฟันหน้าหน่อย อย่าเบนหน้าหนีดิขอฟันหน้าหน่อยฟันหน้าหน่อย <laughs> ฟันไม่ถึงนะครับ โอ้โหน้อง กัดบ้านแตกเลยเหรอกัดบ้านแตกเลยเหรออันนี้โมโหแล้วอันนี้โมโหแล้ว อันนี้โมโห โอ้โหน้อง เราต้องกินยาคูณ XP ใหม่เลยอะ โอ้โห ไม่ง่ายนะฮะนี่ขนาดมันยืนเฉยๆให้ฆ่าเนี่ย เอายาคูณ XP มากินใหม่เลยนะครับ มา โอ้โหมันกัดพังหมดเลยอ่ะ โอ้ย เบาเว้ยบ้านพัง เบาเว้ยบ้านพังหมด บ้านพังหมด โอ้โหน้อง ฟันโดนไหม ฟันไม่โดนนะฮะมันอยู่ในกรงนะ พี่จะเข้าไปเอามีดฟันมันก็ ยากอยู่นะ ยากอยู่โอ้โหมันอึดแต่น้อง อึดว่ายิงไม่ค่อยเข้าอ่ะ แปลกจัง เข้าว่ะเลือดมันหลัก หมื่นเองทำไมยิงไม่เข้าวะ บ้าเอ้ยยิงไม่เข้า ยิงไม่ค่อยเข้า รีโหลดครั้งสุดท้ายนะฮะ หมดน้องเหลือ 2,000 เรียบร้อยไปหนึ่ง เหลือแกกับฉัน ถึงไหมถึงไหม ถึงปะ มานี่ดิมานี่ดิ ทำไมฟันไม่โดนวะ ปกติต้องโดนไม่ใช่เหรอเดี๋ยวเอามุมนี้มุมนี้ เราจะลากมันมานะฮะหามุมที่หัวมันโผล่เนาะ นี่ไง อย่าหันหัวหนี เหมือนตรงนี้พี่จะกระโดดฟันได้อยู่นะครับ เหนื่อย โอ้โห เหลือ 5,000 มาดิ มาตรงนี้เลยมา มาดิวะ มาดิตรงนี้แหละตรงนี้แหละ เอื้อกูตายแล้วโอ้โหกระเด็นมานี่เลย โอ้ยเสียยาคูณไป2 รอบแล้วเนี่ย โอ้ย ไม่ใช้ก็ได้วะ นี่วิ่งไปฟันแม่ง เดี๋ยวเก็บของในศพแล้วกัน ไอชิบเผงมันจะมีทีเล็กธรรมดาอีก <laughs> อุ้ยกัดนอกกรงกูตายเฉย ไอ้เงย นี่ขนาดมันอยู่ในกรงนะเนี่ย มันยังสร้างความลำบากให้เราได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โหน้อง ไม่ธรรมดาว่ะ เฮ้ยมาดูไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับมัน drop อะไรเราให้เราบ้างนะ โอ้โห เอาหัวมาก่อนเลย ดับของกากมาก มา โอ้โหน้อง <laughs> นี่พี่สังเวยชีวิตมันไปเยอะมากแล้วเนี่ยโอ้โหเวลยังไม่อัพนะครับ มาเว้ย เฮ้ย โอ้โหไม่กัดโคตรแรง เอาวะ มันต้องแบบนี้แหละ มีแรงโกรธมาดิ มันต้องมีแรงแค้น มันทำเราตายนะฮะ เราต้องมีแรงแค้นในการฆ่ามันแบบนี้แหละน้องมันต้องแบบนี้ มันถึงจะแบบ อยากจะฆ่าจะแกล้งกันหน่อย เฮ้ย ค่อยฟันแม่งเลย บอกแม่งเลย บอกแม่งเลย บอกดิ เอื้อแม่งมันเหยียบพี่ตาย โหที่ไหนอะ ตายเกิดใหม่ มาดิ เสียยาคูนี้พีไป2ถ้วยฟรีๆมาดิวะ <laughs> เฮ้ยมันโหดจังวะ แก เลย แกนี่แหละ ตัวนี้เป็นทีเล็กนะฮะ ตัวผู้ตัวเมียวะ ฟันหัวแม่งตอนหอนนี่แหละมาฟันตอนหอนนี่แหละ เรียบร้อยที่เหลือก็ตัวตัวกับไอ้เจ้าตัวนู้น มาเลเวลก็อัพยากเหลือเกินนะครับ มาวิ่งไปฟันเลยพี่อะ ระหว่างที่มันกำลังกัดกรง ฟันหางแม่งเลย ฟันหาง มาระหว่างที่มันกัดกรงเราตีหางนี่เนี่ย มันไม่รู้ตัวหรอกฟันหางมัน มันยังไม่รู้เรื่อง ฟันหาง ไม่รู้เรื่อง เฮ้ยมันรู้เรื่องแล้ว เอื้อมันรู้เรื่องแล้วเฮ้ย บ้าเอ้ย มาสิวะ มา ก็อยากจะรู้ ว่าจะสังเวยกี่ชีวิตฉันก็จะฆ่าแกโอ้โหมันหันมาอีกแล้ว เอื้อทีเดียว <laughs> ไอ้บ้าไอ้มันโหดจังวะ กลัวที่ไหนอะน้อง มาดิวะ มาดิ มาเหอะ เหลือ 3,000 ขออีก2ที ขออีก2ที มา จินตนาการน้องถ้ามันอยู่นอกกรงจะขนาดไหนวะเนี่ย ในกรงแม่งยังโหดขนาดนี้แต่ตัวนี้มันเลเวลสูงนะครับมันก็เลยโหดนะ โอ้โหไอ้นี่ยังกับสตาร์ไปเลย มา level up เรียบร้อย ได้ pickaxe กากๆมานะฮะไม่เอา เอาละครับนี่ก็คือบทสรุปนะฮะ ของเจ้าอัลฟาของเราในวันนี้นะครับและแล้วเราก็นะ จัดการมันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็นะ ตามที่น้องๆเห็นนะครับ ก็เอาเป็นว่า EP นี้ก็ต้อง สังเวยไป <laughs> หลายชีวิตนะครับกว่าจะฆ่าหมดนะ โอเคครับก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยว part หน้านะครับพี่ก็จะพาน้องๆไปจับเจ้าแมกกาโลซอรัสนะฮะตามเป้าหมายของพี่นะครับแต่ EP นี้ก็คงต้องนะ เสียใจหน่อยนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าแลกกันนะดูศพพี่ เป็นกองเลย <laughs> ก็เอาเป็นว่า EP นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ อ่ะแต่ก่อนไปขออัพเลเวลก่อนนะครับพี่ก็จะอัพเป็น damage เช่นเคยนะฮะ เลเวลที่ได้มาก็นี่นะครับตามที่น้องๆเห็นเนาะก็ถือว่าใช้ทรัพยากรไป เยอะมากนะฮะขนาดมันอยู่เฉยๆนะครับเนี่ยก็เอาเป็นว่า EP นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับน้องๆบ๊ายบายสวัสดีครับ